ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันเสาร์อีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าวันเสาร์นะครับเนาะทางเกมก็แจกของเยอะมากๆนะครับและทางพี่ก็แจกของเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละสัปดาห์นะครับจะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับก็มีกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับที่แบบว่ามีมาให้โหวตนะครับทุกคนก็คือสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเนาะจะมีมาให้โหวตตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนชอบหมายเลขอะไรนะครับเนาะให้โหวตหมายเลขอันนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าหมายเลขใดชนะนะครับเนาะก็จะแจกในวันพรุ่งนี้เป็นคลิปตอนเช้านะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับเนาะพี่ให้โหวตแบบเต็มที่เลยนะครับก็มีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนสามารถโหวตได้ยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะมีให้โหวตนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะทุกๆ1ไลค์ทุกๆ1แชร์นะครับก็เป็นทุกๆ1กำลังใจนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นการกดไลค์กดแชร์ที่เป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะมาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วนะครับเนาะว่าทุกคนต้องการอะไรนะครับแล้วก็อยากได้อะไรเยอะที่สุดนะครับเนาะพี่ก็ได้ไปอ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสิ่งที่พี่ได้มานะครับก็คือเป็นทางด้านของสกินปืนนะครับเนาะก็1เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็หมายเลข1นะครับก็จะเป็นทางด้านของสกินปืน AK Dragon ขาวตัวนี้นะครับที่แบบว่าบวกอัตรา1นะครับเนาะแล้วก็บวก damage ถึง2นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า AK ตัวนี้นะครับเนาะปกติก็ยิงแรงอยู่แล้วนะครับไม่เชื่อไปลองดูได้นะครับเนาะ AK นะครับเข้าประมาณ 38 หรือ 40 ต่อนัดนะครับเนาะแต่ถ้าใส่ไปตัวนี้นะครับก็คือดอกละ 48 ต่อนัดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโดนไม่กี่ดอกก็ตายแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นสกินปืนที่แบบว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับสำหรับ AK นะครับเนาะแต่ก็มีข้อเสียนะครับถ้ามันแบบว่าไม่อยู่กับจับสามนะครับเนาะก็คือจะเล่นยากมากเลยนะครับสำหรับ AK นะครับทุกคนเป็นปืนที่แบบว่าเจาะเกราะดีมากนะครับเนาะแล้วก็เป็นปืนที่แบบว่าดึงหัวเม็ดเดียวตายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ AK นะครับที่แบบว่าพี่แจกวันนี้ละกันนะครับเนาะก็อยู่หมายเลข1นะครับพิมพ์คำว่า AK หรือว่าหมายเลข1มาได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสกิน AK ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ หมายเลข2นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับสายซัดนะครับก็ต้องเป็นหมายเลข2นะครับก็จะเป็นทางด้านของลูกซอง Dead Eye นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับหมายเลข2นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซอง Dead Eye นะครับที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้และขอมานะครับก็คือสำหรับลูกซอง Dead Eye นะครับเนาะก็มีข้อดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าข้อดีของมันนะครับเนาะก็คืออัตรา2นะครับเรียกได้ว่ารัวเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าไหลเหมือนน้ำเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าออกไปแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ลูกซองรัวๆนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าใน Free Fire ไม่ต้องยากเลยนะครับ skin ปืนนะครับเนาะไม่ใช่ spin นะครับก็คือ skin ปืนคนไหนรัวเท่ากับว่าคนนั้นจะชนะนะครับเวลายืนวัดกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าเราไม่ดึงหัวนะครับเนาะถ้าจะเอาแบบว่าแค่นี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าแค่ยืนวัดนะครับเนาะก็ต้องมี skin ปืนที่รัวนะครับลูกซองก็เหมือนกันนะครับเนาะถ้าเราลั่นเร็วกว่านะครับก็คือแบบว่าเราจะได้ kill เร็วกว่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับทุกคนและก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของเกมกันบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมของเกมนะครับเนาะก็เป็นปิดเทอมเปิดกล่องนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนอยากเล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าได้ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะครับเนาะก็ไปดูกิจกรรมตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมตัวแรกนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมปิดเทอมเปิดกล่องนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับที่สามารถเล่นได้นะครับเนาะวันนี้ก็เป็นทางด้านของลูกซองชาร์จนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนะครับที่แบบว่าให้เราแลกได้แบบฟรีๆนะครับทุกคนเราจะได้เก็บโทเค็นนะครับเนาะเพื่อไปแลกแบบฟรีๆนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของโทเค็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถแล้วก็แบบว่าไปแลกชุดตัวนี้ได้นะครับเนาะก็เก็บโทเค็นแล้วก็แลกชุดแบบฟรีๆได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมโคตรน่าเล่นเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเราสามารถได้ชุดเช็ดแบบฟรีๆนะครับและได้แบบถาวรด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะแต่ชุดเป็นตัวผู้หญิงนะครับทุกคนก็เก็บสะสมไว้ดีกว่านะครับเนาะก็จะดีมากๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของท่าทาง Free Fire The Series นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า Free Fire World Series นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเล่นครบจบแจกเลยนะครับเนาะก็อยู่ที่นะครับเนาะก็คือเล่น30นาทีนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของกล่องนะครับเนาะแล้วก็เล่น60นาทีนะครับก็รับไปเลยในส่วนของอีกกล่องนะครับเนาะแล้วก็เล่น120นาทีก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของบัตรเพชรถึง5ใบนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของเกมนะครับถ้าอยากได้ก็คือแบบว่าเอาไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของเกมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมของเกมประมาณนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสุนัขบอลนะครับที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของสุนัขบอลนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีเลยนะครับเนาะและได้ครบเซตด้วยนะครับเนาะได้รองเท้านะครับแล้วก็กางเกงแล้วก็เสื้อนะครับเนาะก็เป็นชุดสีเหลืองประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าได้ครบเซตเลยนะครับเนาะมาพร้อมแผ่นเสียงนะครับแล้วก็บัตรกรอย่อนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็รออีกนิดนึงละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมยังไม่เปิดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเสบียงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของเสบียงนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเสบียงตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้แล้วนะครับก็คือปิดเทอมเปิดกล่องนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทุกคนอย่าพลาดเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมปิดเทอมเปิดกล่องนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยมานานนะครับเนาะแต่พี่ผิดคาดนิดนึงนะครับเนาะก็คือแบบว่า GM นะครับเนาะก็ให้แบบว่าเรารับแล้วก็ให้เราเปิดเลยนะครับเนาะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเนาะแต่ก่อนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ก่อนนะครับเนาะเราจะได้รับแล้วค่อยไปเปิดที่หลังก็ได้นะครับเนาะแต่ปัจจุบันก็คือถ้าเรารับแล้วเราต้องเปิดเลยนะครับเนาะก็แสดงว่ายิ่งมีโอกาสน้อยไปอีกนะครับที่เราจะได้ในส่วนของสกินปืนถาวรนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเสียใจด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่อุตส่าห์จะทำสูตรนะครับทุกคนแต่ก็สุดท้ายนะครับเนาะก็ไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากเล่นนะครับเนาะและตอนนี้ก็เล่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับเนาะก็เล่นได้เลยนะครับเนาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะเพียงแค่เราเล่นนะครับเนาะ10 ครั้งนะครับทุกคนก็สามารถรับได้แล้วนะครับในส่วนของกล่องนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่าเล่นจัดๆเลยนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็เล่นได้รับได้แบบปกติเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเหมาะสำหรับสายฟรีมากๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากเล่นนะครับเนาะก็ได้เล่นแล้วนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าได้รับตรงนี้ด้วยนะครับก็มีบัตรเพชรนะครับเนาะมีบัตรช่างห้องแบบไม่จำกัดนะครับเนาะก็มีตั้งแต่8ชั่วโมงนะครับเนาะจนถึงเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าช่างได้แบบเรื่อยๆนะครับถ้าคนไหนนะครับจะซ้อมดึงหัวกับเพื่อนหรือว่าฝึกดึงหัวกับเพื่อนนะครับทุกคนเพราะว่าปัจจุบันนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือ อยากเล่นนะครับเนาะแล้วก็อยากสร้างห้องนะครับแต่ไม่มีบัตรสร้างห้องนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าได้บัตรสร้างห้องไปเล่นแบบฟรีๆนะครับเนาะถึง8ชั่วโมงหรือว่า24ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับก็สร้างได้แบบไม่ยาวๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสร้างได้นะครับทั้งวันเลยนะครับเนาะก็สามารถทำทัวร์นาเมนต์ได้อะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็ทำได้เลยนะครับหรือว่าจะซ้อมดึงหัวกับเพื่อนก็ได้นะครับถ้าแรงเราสูงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นชิวๆกับเพื่อนนะครับก็ลองดูได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าดูคลิปมาถึงจุดนี้แล้วนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับว่าดูคลิปมันจบนะครับและอย่าลืมโหวตด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะก็มีมาให้โหวตนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย